สวัสดีครับผมบ่าววิเชียรเมืองราษีไศลมาแล้วมาแล้ว แม่ลูกคู่นี้เปิดสีหาครับสีหาหามต่อรองครับสีหาหามต่อรองครับ สี่สิบห้าครับหามต่อรองครับ นี่ครับแม่นี่ครับ สี่สิบห้าเต็มเต็มเลยครับ นี่ครับ สี่สิบห้าครับสวยๆงามๆครับลูกไส้กำลังรอครับ ยังรอเลยลูกไส้ครับ เปิดไว้สี่สิบห้าครับ คู่นี้ครับโคมนี้ครับ สี่สิบห้าเลยครับ แม่สูงร้อยห้าสิบบวกครับ เก็บถึงร้อยหกสิบครับ ความสูงของแม่ครับ นี่บักเถิกครับ บักเถิกรอครับ ยังรอเลยครับ สี่สิบห้าครับ สวยๆงามๆครับ เสียประขามเลยครับบักเถิกนี่ครับ เสียประขามครับเสียประขามครับ ด่วนครับ ขายด่วนครับ สี่สิบห้าแม่ลูกครับขายด่วนเลยครับ นี่ครับให้เบิ่งแบบสวยๆงามๆด้วยครับ แดงเปียบประขามครับลูกไส้ครับ นี่ครับกินหญ้าเก่งครับเรื่องหญ้าไม่ต้องบอกถึงครับทั้งหญ้าทั้งเฟื่องครับ กินเก่งทั้งคู่ครับ ทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับ คุ้มจ่าฝูงแต่ครับสุดรอนี่ครับรออีหลีครับ เอาไปคุ้มฝูงเลยครับเลี้ยงอีกปีกว่าครับ ทับได้ครับ คุ้มฝูงได้เลยครับ สุดรอครับ สี่สิบห้าครับสี่สิบห้า แม่ลูกครับ นี่ครับ สวยๆงามๆครับ ไอ้เบิ่งจ้าๆแล้วครับบ่มีตำหนิครับ คำว่าตำหนิบ่มีครับ งามทั้งคู่ครับ บ่มีตำหนิครับ หญ้าเฟื่องกินเก่งทั้งคู่ครับ สีหาครับสีหา ขายด่วนครับ คือรถเต็มทีแหละครับต่อรองก็ได้ครับ รถต้มเต็มทีแหละครับสีหาครับ นี่ครับ แม่นี่ก็เตรียมผสมได้ครับนี่ แม่ก็เตรียมผสมได้ครับ นี่ครับ สีผสมได้แล้วครับแม่ สีหาครับสีหา บ่มีตำหนิครับต่อรองเลยครับ สีหาต่อรองบ่ได้นะครับต่อรองบ่ได้บ่ผิดครับ สีหาคือต่อรองบ่ได้ เอาแบบสดๆเลยบ่ต้องตัดครับ นี่ครับสีหาครับ คือต่อรองบ่ได้นะครับสีหาครับ แดงเปียกบักขามครับ มะเขือครับ นี่ครับ นี่แม่มันครับนี่ให้เบิ้งจ้าๆเลยครับแม่ครับ มะเขือไปหากินบนอื่นอีกแล้วครับ ไปแย่งเขากินอีกแล้วครับ นี่ครับแม่มันงามๆขึ้นได้ครับงามๆ ลูกแรกครับ ลูกแรกครับ แม่มันนี่ได้ลูกลูกแรกเลยครับ นี่ลูกแรกครับ ลูกแรกก็คือบักเถิกตัวนึงแหละครับกินคู่แม่ครับ นี่ครับ สีหาครับ ยังมา นี่ครับสีหาครับสีหา สีหาพร้อมลูกครับ เอาสำนีแล้วครับผมบ่าววิเชียรเมืองราษีไศลกดไลค์กดแชร์ผมหน่อยด้วยครับ